สวัสดีครับ ผมบักบีมเองครับ นี่ อุ้ยยังหน้าไม่หล่อเลย หน้ายังเสริม ทุกคนจำได้ไหมไม่น่าพูดเลยเฮีย ไม่ แค่นี้แหละ ยังไม่แค่นี้ ไม่ยอมแพ้หรอก เดี๋ยวเราจะไปกระโดดก่อน โอ้ย เทปมาบอยสมาสมาบอยสมาบอย สมาบอย สมาเอ้า เผลอ อี พี นี้ขอยอมแพ้ เปลี่ยนแมปแม่งเลย นี่ โอ้ย เข้า เข้าไป กูไม่วาบ เย่วาบแล้ว นี่ชานาเต็งเด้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 งอ้าวซ้ายหัวใจพิง หัวใจแสนเจ้า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยซิมมาโบชิมมาโบย เจอกู ไอ้แมปเนี้ยแม่งง่ายสิบหายเลยแต่ก็ตอกกล้วย ไอ้พวกแกนั่นก็โคตร hard เลยอ่ะ แม่งไอ้แมปเมื่อกี้โคตร hard กูเจ็บเจ็บจุงเอาเจ็บเหรอ แม่งนึกว่าเจ็บ อ่าเซอร์เซอร์น่าเนี่ยเซอร์อ๋อเจ็บ อ๋อเจ็บจุบ อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยอย่าจูอุ้ยกลัวอ่ะกูกลัว กุ้ยกูเกือบตกเมื่อกี้กูตื้อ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  ไอของกูเนี่ย อ่ะจริงนะทุกคน อันนี้คือเสียงปกติเรานะ ใครอะขยับเป็นเกย์ ขยับขยับเป็นเกย์ อันนี้การทำเสียงเรากูขอโชว์สเต็กกูดิ เนี่ย เนี่ยอุ้ยมันใหญ่มันใหญ่เกินเหตุมันใหญ่เกินสบาก้า โอ้ยมันใหญ่มันก็ยากอะดิ มันใหญ่เกินหนีได้อะ เนี่ย โอ้คนหน้าอย่างกูมันจะมีปัญญากระโดดไอ้เหี้ยนี่ได้ไงวะ อ่ะ นี่แน่ นี่แน่โอ้ย โอ้ยรู้สึกปวดหัว แม่ก็ไม่อยู่ แม่งไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยกูอยู่คนเดียว ทุกคนรู้ไหมว่าเราอายุเท่าไหร่ ก็อายุสิบเอ็ดไง เออ <laughs> อายุสิบเอ็ด ถ้าเหตุผลที่ยังไม่ลงคลิปไออันนั้นล่ะ ที่ ทุก ปกติเราจะไม่ถ่ายเราจะถ่ายคลิปใช่ปะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยถ่ายคลิป อุ้ยมันสวยจังอู้ขอถ่ายรูปหน่อย ขอแคปรูปก่อน กูแคปรูปไม่เป็นล้อเล่นล้อเล่นสามนิ้วแค่เนี้ย นี่ได้อะแม่งสามนิ้วแค่นี้กระจอก เฮ้ย กูหันไม่ได้ ใช้ Roblox นี่ได้อะอ่าซามานี่ คลิปนี้ถ่ายสักประมาณห้านาที เพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้จะลงคลิปได้ปะมันจะลงได้ปะมันจะมีการจำกัดไงทุกคน มันจะมีการจำกัด โอ๊ยเจ็บ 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 ไม่เจ็บ ถ้าในชีวิตจริง ถ้ากูตกไป กูขี้ระเบิด <laughs> อ่า คืน เอาเจ็บ โอ้ยเจ็บ กูเจ็บ กูบอกว่าเจ็บไงเหี้ยควายเผือก ควายเผือก ควายเผือกสักประมาณห้านาที เออสี่นาที เห็นไหม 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 โอ้ย ทีนี้แม่งอ๋อมีมีมีกูตอยอ่ะไม่แบบนั้นอ่ะ นี่ อึบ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 นี่ หัวใจหัวใจ จีจีนี่แม่งเหยียบโซสเต็กตอแหลคนอื่น อุ้ยขี้ระเบิดอุ้ยปวดขี้ชิบหาย จะปวดขี้มากเกือบ เกือบจนได้ เกือบเกือบ เออ มันบ๊ายบายนะทุกคน